วันนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารของคุณบีนี่ <laughs> กำลังจะกินสับปะรดนะคะ ร้านเจสซี่บูนะคะ นี่ก็คือลูกสาวของคุณบีนะคะ เห็นบอกว่าได้กินตัวอะไรคะ ตัวอะไรบ้างสลินเซ่อ่ะยกหน่อยยกพี่ออนดูซิ
อ่า ซาเลนเซ่ ค่ะ
เอา
สลินเซ่ตัวนี้ใช่ไหม
สลิเซ่ ป้าส่งให้
กินอะไรบ้างกิน3ตัวเลยเหรอ
ใช่
กินทั้ง3ตัวเลย แล้วเห็นว่าน้ำหนักลดลงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนหนักเท่าไหร่
ตัวสามตัวเอาถือ
74ค่ะ
74และพอได้มากินตัวนี้เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้69แล้วค่ะ
69กินไปนานไหมคะ
ประมาณเดือนเดือนครึ่งได้แล้วค่ะ
ลดไปกี่โลเนี่ย
5 โล
5 โล
5 โล
โอ้ก่อนเสื้อผ้าใส่ไซส์อะไรคะ
ประมาณ XL ถึง 2XL ค่ะ
XL ถึง 2XL นะคะ
ใช่
แล้วตอนนี้อะคะ
ตอนนี้ลงมาใส่ L ได้แล้วค่ะ
ลงมาใส่ L ได้แล้ว ลดไปกี่โลนะ
5 โล
5 โล คิดว่าจะมีเป้าหมายลดอีกไหม
คิดว่าจะลงไปอีกค่ะ
เอาไซส์อะไรดี
ก็อยากกลับไป M ให้ได้
อยากกลับไป M โอ้โห สุดยอด สุดยอด ได้แน่นอนค่ะ